สวัสดีจ้าเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ แกงไก่ใส่หัวปีอร่อยจ้าตอนคลิปนี้คลิปยาว คลิปสั้นลงไปแล้วเรียวแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยแกงไก่บ้านเนาะไก่บ้านยายเยอะแยะเลย แกงแต่ตัวแม่ตัวผู้ตี เป็ดไก่ชนตัวผู้ตัวใดอันตีบ่แพ้ก็ต้ม ตัวผู้ยายสิบ่กินดอกต้มก็ได้บ่บ่ต้มให้หมา ถ้ามันอันขามันก็ปิ้งกินจังจังสิกิน มันบ่แซ่บตัวผู้นะมันบ่มัน ตัวแม่น่ะมันนะต้มกับมันนี่บ่แกงก็ยังแซ่บเลย เครื่องปรุงมันก็ธรรมชาติพี่น้องแกงเหมือนกัน กับเพื่อนๆทำกับข้าวใส่รสดี ผงนัวปลาร้านิดหนึ่งขนอก้อนหนึ่งแซ่บพี่น้องเอ๋ยหัวปียายสุดแล้วตัวหนึ่งยังไม่ได้ตัด ยังหอยตรงเตงมันอยู่กันว่างอยู่ใกล้น้ำเอาบ่ได้ต้องตะขอเกาะพดออกออกสุกแล้วจะกินพี่น้องเอ๋ยคลิปยาวนะจ๊ะวันคลิปนี้นะยายเห็ดตะตีหาไปได้เนี่ยเปิดไฟเอาไฟมาส่องซะเลยส่องบนนี้กับเขาเลยข้างของเขาแล้วแล้วยายก็เอาไก่มาคั่วคั่วอะไรแบบนี้ให้พ่อบ้านใส่ถุงหนึ่งตอนเช้าถุงหนึ่งตอนเที่ยงถุงหนึ่งแยกถุงให้เราเลยไปแล้วก็ไปแกะใส่ถ้วยกินกับลูกน้องเราไปทำงานทำงานใส่หนีพี่น้องเอ้ยมีแต่หนีรถสองคันสามคันโอ้เป็นลมเงินหาสิกินก็บ่มีให้งดรถเบิดโอ้ยบุกอ่างทางช่วงบ่ได้สิรวยบ่มีเงินก็ต้มไก่แหละลางเทื่อก็ซื้อหมูหมูแหน่ไก่แหน่ลูกชิ้นแหน่ปลาหมึกแหน่ปลาแห้งแหน่มาแช่ไว้ซื้อเป็นพันเงินนะพี่น้องซื้อหลายอย่างแช่ไว้ในตู้เย็น เบิดแล้วก็เบิดบัดเบิดแล้วก็เบิกบัด นี่สิสิ้นเดือนนะจ่อเข้ามาแล้วงวดรถ สองคัน ได้การได้ลูกก็ได้ ทั้งดาวให้ทั้งผ่อนให้โอ้ยตายแล้วพอหาเงิน อันเฮาบ่จ่ายในงวดหนึ่งงอกแหละ งอกพ่องอกแมว เงินบ่อึดเพราะว่าป๊าดโต เงินบ่อึดพังมันเว้า สมพรปาก เงินบ่อึดเอาไปใช้เบิดมันเว้า จ่ายงวดรถสู้ละ มันบ่เชื่อ ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งสองหมื่น สองหมื่นเนาะสองหมื่นห้าพู้นแหละนี่ เฒ่าแก่เพิ่นก็หักเดือนละ เดือนละห้าพันนะเพิ่นหัก ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน เหลือกินเพิ่นวางสี่ห้าพันนี่มันก็สิพอกินไปซะ ใส่สองผัวเมียนั่นก็พอแล้วเป็ดทั้งไก่ทั้งหมูทั้งหมาทั้งคน มันก็สิพอกินบ่ซ่าน กินกาแฟปิดท้ายคลิป ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปยาย ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอา ขอบคุณมากจ้า